Honey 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 I hate you
บ่นอะไรของมันวะไว้ขอเกียร์ดูรถต่อ
I hate you I hate you
เป็นอลิสมี
I
เฮียไม่ทันเอาไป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 รถคันนี้
ฉันไม่ชอบเข้ามาเบียดเพราะฉันไม่คิดเธอไม่ให้คิดเธอบอก
บรู
ฮะเอาใหม่ดิชอบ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 
บรู ไอ้เหี้ยเอา
Honey honey you
สะใจว่าจะแก้คันเนี้ย
I hate you
บ่นเลยวะบรู
I hate you
บรู
ทางเดินมันเยอะทางเดินตั้งยาวฉันไม่ชอบเข้ามาเบียดพอฉันเริ่มคิดก็ไม่ให้คิดบอกว่ามันน่ารังเกียจก็ไม่ดูนี่ว่าก็ไม่ดูนี่ว่าก็ไม่ดูนี่ว่า
ก็ไม่ได้เย็ดดีก็ไม่ได้เย็ดดี
ก็ไม่ดูนี่ว่า นี่ว่าก็ไม่ดูนี่ว่า ฉันนั่งไปถึกฉันนั่งไปทัก
อีกทีนึงกูไปกับเต้นแล้วบูม
ว่า คนเดียว เพราะฉันดูดีเธอดูดีดีเธอรักทุกคนเลยเชียว
เอาหายไปไหนวะ
แต่อยากเจ็บมากๆ
เอาหายไอ้เหี้ย
You missing you missing you missing you จนตอนเขาตอนหายไลแปลว่าใจดับก่อน
ไอ้เหี้ย
อ๋อที่รักเขาหล่อที่สุดเลยอ่ะ แล้วก็หนี
รถพังเลยไอ้เหี้ย
Honey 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 honey
ไอ้เหี้ยหมด
ฉันไม่รักเธอแล้วเนี่ยจบไหม
ไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยสัตว์ ระเบิดเลยสัตว์เอ้ย